เตมะยังโอทินามหา พวกเราทั้งหลายเป็นผู้ถูกครอบงำแล้วชาติยาโดยความเกิดชรามรเนนาโดยความแก่และความตายโสเกปริเทเวหิทุเขหิโทมะเสหิอุปายาเสหิโดยความโศกความร่ำไรร่ำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจทั้งหลาย ทุกโคตินา เป็นผู้ถูกความทุกข์อย่างเอาแล้วทุกขาปาเรตา เป็นผู้มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้วอาเปวนามิมัสสะเกวระสะทุขะขันธาสันตกิริยา ยาเยธาติ ทำไฉนการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ จะพึงปรากฏชัดแก่เราได้ ทีระปรินิพพุตัมปิตังภควันตังอุทิสสะอรหันตัง สัมพุทธังเราทั้งหลายอุทิศเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้น สัทธาอาคารัสสมาอนาคาริยังปัมปชิตา เป็นผู้มีศรัทธาออกบวชจากเรือน ด้วยเรือนแล้ว ตัสมิงภควันติพระมจาริยังจารามา ประพฤติอยู่ซึ่งพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น สิกขาสา สมาปันนาถึงพร้อมด้วยสิกขาและธรรมเป็นเครื่องเลี้ยงชีพของภิกษุทั้งหลายทังโนพรหมจริยังอิมัสสะเกวรัสสะทุกขะ อันตกิริยาสังวัตตุ ขอให้พรหมจรรย์ของเราทั้งหลาย จงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ นี้เถิด
จิระปรินิพุตัมปิ ตังภควันตังสรณังคตา เราทั้งหลายผู้ถึงแล้วซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ปรินิพพานนานแล้ว องค์นั้นเป็นสรณะ ธัมมัญจะสังฆังจะ ถึงพระธรรมด้วยถึงพระสงฆ์ด้วย ตัสสะภะคะวะโตสาสนังยถาสติยถาพรังมนสิกโลมะอนุปติปัชฌามะ จัดทำในใจอยู่ปฏิบัติตามอยู่ซึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นตามสติกำลังสาสาโนปฏิบัติ ขอให้การปฏิบัตินั้นนั้นของเราทั้งหลายอิมัสสเกวลัสสะทุกขังขันธัสสะอันตกิริยายาสังวัตตุ จงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เถิด
เปิดไปหน้า หนึ่งหนึ่งสอง ถวายพรพระนะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัญจตังเวทิตัพโพวินโยหิติสุปฏิปันโน สาวกสังโฆอุชุปฏิปันโน สาวกสังโฆ ยะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ จิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ จัตตาริปุริสายุคานิอันหปุริสปุคาระเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปาหุนายโย ทักขินโยอัน การณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ พาหุงสหัส มิตาสาวุทันตังครีเมฆรังอุทิตโครสเสนามารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตสสาภวตุเตชยมังคารานิมาราติเรกามาภิโยทิตาสาภราติงโครัม รวกมังคมา ทายาขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตสสาภวตุเตชยมังคารานินาราคิริขชวารังอติมันตภูตัง วากิจางกัมมสเนวสุธารุนันตังเมตัมภุเสตวิธินา มุนินโทตันเตสสาภวตุเตชยมังคารานิขิตาคาขมติหันทสุธารุนันตัง วันติโยชนะปะทังคุริมาละวันตังอิทธิปิสังกตมโน ตันเตสสาภวตุเตชยมังคารานิกาตวานากานทัมทารังอิวะคาพินิยาจินจายทุนทวจนังชนกายมัสเสสันเตนะโสมาวิธินา มุนินโทตันเตสสาภวตุเตชยมังคารานิจัจจังวิหายมติสัน ทะเกตุงวาทาปิโรปิตมะนังอติอัตตภูตังปัญญาปฏิปชริโตชิตวามุนินโทตันเตสสาภวตุเตชยมังคารานินันโทปนันทพุชคังวิพุทธังมหิทธิงปุตเตนะเทระพุชเก ปยันโตอิโทปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตภวตุเตชยมังคารานิ คาหาทิทิพุชเคนะสุทันตหัตถังพรามังวิสุทธิสุติเม ทิฏฐานังยะนาคเทนวิธินาจิตวะมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิตานิพุทธชยมังคาราอัฏฐคาทายโยวา ทินทินเนสารเตมทันทีหิตวะนะเนกวิวิธาริจุปาทวะปิโมกขังสุขังอภิคยนะโรสปัญโย มหาการุณิโก โตหิตายาสัพพปานินางโปเรตวะปารมิสัมภาปันโตสัมโพธิ เตนะสัจวาเชนะ ตุเตชยมังครังชยันโตโพ มุเลสักยะนังนันทิวัตตโนเอ ตวังวิชโยโหหิชยันชุชยมังอปาราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปกาเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโต สุนัขขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุทิตังสุขันโนสุมาโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทักขินัง ยกัมมังวาจากัมมังปะทาขินังปะทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทาขินาปะทาขินานิกันตวานรพันตเท ปะทาขิเนภวตุสัมภมัง คันตุสัมภเทวตาสัมภ ทานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเต พระมังครังราคันตุสัพพเทวตาสัมภ นุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมัง ตุสัพพเทวตาสัมภ ทานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเต สัพเพสัตตา สัทธาโหนตุสุขชีวิโน ขอ ให้สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาพยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้ความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยอันตรายทั้งปวงเถิดอิทังโน โหตุสุขิตาหุนตุยาตโย ข้าพระเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทางวงวานญาติมิตรสนิทกันคนเคยรักเคยชังแต่ครั้งไหน ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของ ฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวานขอให้ท่านได้ส่วนกุศลผล ทุกท่านเทอญสาธุสาธุสาธุ
ขอโอกาสพระคุณเจ้าเจ้าค่ะสมาทานศีลกันนะคะ มะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจอัฏฐาสีลานิยาจามะ ทุติยามปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจอัฏฐาสีลานิยาจามะตติยามปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ
เป็นของไปแล้ว
ติสรเนนะสหปัญจอัฏฐาสีลานิยาจามะ
เป็นของไปแล้วนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคัมมนังปาริปุณัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อพรหมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อภัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมตุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ไม่มีเนาะ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิการโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจคีตวาทิตวิโสกทัสนะมาลาคันทวิเลปนะธารณะมัลลนะ วิภู นัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นาจคีตวาทิตวิสุกทัสนะมาราคันทะวิเลปนะธารณะมันธนะวิภูธนัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาชยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสีเรนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเรนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเรนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ กล่าวคำถวายทานกันนะคะ กล่าวนโมสามจบค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เรื่องดีๆเลย
เอตานิ มะยังพันเต กัมมันจะ กัมมะพรัญจะ สัทธาหิตวา สังสารวัฏฏะทุกขโต
ตอนนี้ยังไม่มาเลยครับส้ม ธรรมดามาแล้วนะ
โมจนัตถายะ นิพพานัสสะ สัจจิกรณ
นะ
ถายะ สังคสะ สัมมุเขปัญจศีลัง สมาธิหิตวา อิมานิ ปิณฑปาตะ ขาทนียะ โภชนียานิ สังคสะ เทมะ
กี่วัน
อิทังโนบุญญัง
สามวัน
นิพพานัสสะ ปัจจโยโหตุ อิทัง ปุญญปติง
บอสบอส บอส
มาตาปิตุ อาจาริยะ อายกะ อายิกา ญาติมิตานัง เสสะสตานันจะ เทมะ สัพเพปิ เตอิมัง ปุญญปติง ละทานะ สุขิตาโหนตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย เชื่อกรรมและผลของกรรม สมาทานศีลห้าศีลแปด ต่อหน้าพระสงฆ์แล้ว ขอถวายบิณฑบาต ทั้งข้าวทั้งหวาน และของใช้อันควรเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ เพื่อความพ้นจากทุกข์ ในวัฏฏะสงสาร เพื่อกระทำให้แจ้ง ซึ่งพระนิพพาน ขอบุญนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นปัจจัย แก่พระนิพพาน ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนบุญนี้ ให้แก่มารดาบิดา ครูบาอาจารย์ ปู่ย่าตายาย และญาติมิตรสหาย ที่มีชีวิตอยู่ก็ดี ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี พร้อมด้วยสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ท่านเหล่านั้น เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว จงมีความสุข โดยทั่วกันเทอญ
สาธุ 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 ยัคเคภันเตสังโฆชานาตุอายังปฐมภาโคเทรัสสะปะปูนันติ อวเสสาภาคาอัมหากังปะปูนันติ ภิกขุนันจะ สมเนรัญจะกหัตถาจะยถาสุขังปริปุญชันโต ข้าแด่สงฆ์ขอทรงจงทราบบัดนี้ได้มีทายกทายิกาทั้งหลาย ได้น้อมนำมาถวายซึ่งภัตตาหารเพื่อเป็นสังฆทาน จะได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นของพระภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก่อนนั้นก็หาไม่ได้ บัดนี้ข้าพเจ้าขอสมมติตนเป็นภัตตุเทศจัดแบ่งของสงฆ์ ขอแจกดังนี้ส่วนที่หนึ่งย่อมถึงแด่พระมหาเถระ ส่วนที่สองย่อมถึงแด่พระเถระอนุเถระตามลำดับลงไป จนถึงพระสังฆนวกะเหลือนอกนั้นย่อมถึงแด่สามเณรแม่ชีอุบาสกอุบาสิกาและท่านทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายพึงบริโภคได้ตามสบายปราศจากโทษภัยอันตรายทั้งปวง ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควรจงทักท้วงขึ้นณที่นี้ ถ้าเห็นเป็นการสมควรแล้วจงเปล่งวาจาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันด้วยเถิด สาธุ สาธุ